ผู้ชาย oversize เบอร์หนึ่งผู้ชายมันมาน้อยอย่าโกรธกันนะ ผู้ชายมันมาน้อยอย่าโกรธกันนะ นี่นะคะ deadstock เพียบเลย deadstock โผล่เพียบเลยพี่ดูดิ deadstock ป้ายห้อยนะคะรีวายเกสป้ายห้อยผู้ชายมันมาน้อยนะคะอย่าโกรธกันนะคะพี่นะขออนุญาตโละไปเลยลูกนี้นะคะขออนุญาตเคลียร์ไปเลยเพราะมันมีแค่กระสอบเดียวเดี๋ยวตอนไปที่ใหม่เดี๋ยวน้องๆมันเอาไปทับกันอีกแล้วก็ไม่ได้ขายอีกพอเวลาแบบมันทับกันแล้วอยู่ด้านล่างนะไม่เคยได้ขายสักทีอ่ะรอจนกว่าจะแบบ คือมันรอไม่ได้พอของใหม่มาใช่ไหมมันก็เทิร์นขึ้นบนอีกแล้วทับขึ้นบนอีกแล้วนะคะวันนี้ออกไม่ได้ขออนุญาตแล้วกันนะคะลูกค้าค่ะขออนุญาตเคลียร์ไปเลยนะมีแค่กระสอบเดียวมีแค่กระสอบเดียวนะคะขายาวผู้ชายเบอร์หนึ่ง oversize เบอร์หนึ่ง oversize ค่ะขออนุญาตเคลียร์นะคะมีแค่กระสอบเดียวนะมีแค่กระสอบเดียว 12,500 ขออนุญาตเคลียร์เหลือ 9,500 ขออนุญาตเคลียร์เหลือ 9,500 ตัว95 บาท
ได้เลย
ขออนุญาตเคลียร์เหลือ 9,500 ใครรับได้รับเลยกระสอบที่เปิดรีดฟรี ขายาวชาย oversize ตัวนี้งานเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะ ใช่ทานตะวันเบอร์หนึ่ง 12,500 บาทค่ะ ขออนุญาตเคลียร์เหลือ 9,500 ค่ะ
ดูดิ
มีแค่กระสอบเดียวพี่หนูขอเคลียร์ไปเลยหนูขอเคลียร์ไปเลยนะคะรายการนี้มีแค่กระสอบเดียวขอเคลียร์ไปเลยค่ะ เพราะมันมีแค่กระสอบเดียวเดี๋ยวตอนไปที่ใหม่นะชอบเอาไปวางทับกันพอไปวางทับกันอ่ะไม่ได้ขายสักทีนึงเลยพี่นี่นะ กี่เดือนแล้วเนี่ยที่เก็บเอาไว้เนี่ยกี่เดือนละ อ๋อ ป้ายห้อยงานมือหนึ่งแบบคือเอาเป็นว่าอันเนี้ยไม่ใช่กระสอบเบอร์หนึ่งอ่ะ มันคือกระสอบมือหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
มันคือกระสอบมือหนึ่งอ่ะมันคือกระสอบสินค้ามือหนึ่งอ่ะ ป้ายห้อยเยอะมากค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยขออนุญาตแบบเอาหัวด้านบนให้พี่ดูก่อนนะเอาแบบแค่ด้านบนนะคะเอาแค่ด้านบนให้พี่ดูนะ
อันนี้ป้ายนี้ป้ายนี้เดี๋ยวจะเอาไปประกอบป้าย
นี่นะป้ายนี้นะ Men Jeans Oversize เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่ง100ตัวใครรับได้รับไปเลยค่ะเพราะมีแค่ลูกเดียวใครรับได้รับไปเลยแล้วราคารอบหน้าคือ 12,500 บาทปกตินะคะพี่ดูได้เลยว่า
เกือบครึ่งกระสอบแล้วแค่นี้ก่อนใช่ไหม
พี่ดูได้เลยว่างานป้ายห้อย งานป้ายห้อยเนี่ย
บนก่อน
เยอะมากนะคะงานป้ายห้อยเยอะมากนะคะงานป้ายห้อย คืองานป้ายห้อยแบบเกินอ่ะเกินที่พี่จะทำราคาคือต้นทุน 9,500 เอาฟูลี่ฟรีอีกโอ้ยชีวิต ประกอบได้ใส่ป้ายไปในกระสอบเลย เนี่ย ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขาดทุนไม่มีคำว่าขาดทุน ไม่มีคำว่าขาดทุนใครรับได้รับเลยใครรับได้รับเลยรหัสนี้รอบนี้มีแค่กระสอบเดียว คือเก็บอยู่หลายเดือนมากเลยนะน่าจะตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะ
ใช่
น่าจะตั้งแต่ก่อนปีใหม่เพราะว่ามันอยู่ด้านล่างแล้วเราออกมาขายไม่ได้คือพอของใหม่มาน้องมันก็ทับบนทับบนทับบนทับไปเรื่อยอ่ะ
พอมาใหม่อีกก็หน้าร้านหมด
ใช่แล้วคือ กำลังเคลียร์ของย้ายไปที่ใหม่ ก็เลยบอกว่าให้ออกมาเลยลูกเนี้ยมีแค่ลูกเดียวแต่ถ้าไปที่ใหม่นะมันทับลงด้านล่างอีกอ่ะไม่ได้ขายสักทีนึงอ่ะ
ลูกค้ามาถามพี่มีเหลือไหมหมดค่ะ
หมดค่ะเพราะว่าหาไม่เจอ หาไม่เจออ่ะ
เร็วรีค่ะ
นี่เลย
รีบใช้รีบแบบงานมือหนึ่งอย่างนี้
ใช่พี่เอาไปขายเป็นงานมือหนึ่งได้เลยนะคะมีแค่กระสอบเดียวใครรับได้รับเลยมีแค่กระสอบเดียวแล้วรีดให้ฟรีเหลือตัวละ95 บาทแล้วพี่ดูงานได้เลยว่า มันโคตรคุ้มมันเกินคุ้มมันได้เกินคุ้มนะคะไซส์ก็คือ36 38 40 42 44เหมือนกันนะคะตัวนี้42 Wrangler Wrangler 42นะคะ รอบหน้าลูกค้าจ๋ารอบหน้า ราคา 12,500 บาทราคาเดิมไม่ดราม่ากันนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าอ้าวทำไมในไลฟ์พูดไว้ 9,500 ใช่ค่ะ 9,500 เฉพาะกระสอบลูกนี้ที่มีอยู่ลูกเดียววันนี้ที่ต้องการเคลียร์วันนี้แต่ถ้ารอบหน้าตู้มานะคะ แล้ว ขายเป็นราคาเดิมนะพี่นะเพราะถามว่าตัวนี้ราคาอยู่ในตู้เท่าไหร่พี่จ๋า ราคาอยู่ในตู้เกือบ 12,000 นะจ๊ะราคาอยู่ในตู้เกือบ 12,000 นะคะพี่ ราคาโหดมากค่ะเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะพี่ดูได้เลยแล้วนี่คือเคลียร์เหลือแค่ 9,500 ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ95 บาทนะคุ้มสุดๆค่ะ
ลูสเตอร์ค่ะ
คุ้มสุดๆค่ะ ใครรับได้รับเลยแล้วถ้ากระสอบยังว่างอยู่แล้วมาดูย้อนหลังพี่แจ้งได้เลยนะคะพี่แจ้งได้เลย
สีเข้ม
สีเข้มทรงสวย ทรงสวย ทรงสวย รับได้รับเลยพี่รับได้รับเลยมีแค่สอบเดียว มีแค่กระสอบเดียว มีแค่กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะมีแค่กระสอบเดียวเท่านั้น ใครรับได้รับเลย กระสอบเดียวเท่านั้น
สีเข้มๆเลยนะลูกค้าสีเข้มๆเลย
อุ้ยโปโล Ralph and Lauren โปโล สวัสดีค่ะ ใครขายอยู่นะคะ พี่ดูได้เลยว่ากระสอบเบอร์หนึ่งไม่มีผิดหวัง
รุสเตอร์ค่ะ
ไม่มีผิดหวังขายได้ทุกตัวไม่มีผิดหวัง ขายได้ทุกตัวนะคะลีค่ะ L42 Super Black สีเข้ม L42 ขายยกกระสอบอย่างเดียวนะคะอุ้ย Guess มือหนึ่ง Guess มือหนึ่งค่ะ ป้ายห้อยเลยจ้ะ Guess นะคะและป้ายหนังป้ายใหญ่ด้วย ยังสวยเลยนะคะดูดิเอวเท่าไหร่ เอว40เอว40เองอะ เอว40เองอะ ยังสวยเลยอะ
ตัวนี้ก็มือหนึ่งนะคะ L38 นะ
โอ้โห เอว 38จ้าเป็นไงล่ะ เคลียร์ไปเลยนะจ๊ะเคลียร์ไปเลยใครซื้อได้ใครรับได้ใครขายงาน oversize อยู่ก็จัดได้เลยจ้ะจัดได้เลย
โอเรวี่ค่ะไซส์36มือหนึ่งอีกแล้วเนี่
มันไม่ใช่งานเบอร์หนึ่งนะนี่นะกระสอบมือหนึ่งนะกระสอบมือหนึ่งนะ
ย ไปหอยอีกแล้วจ้ะ
อ๋อนี่เอวแค่36เองนะเอวแค่36เอง ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าไม่อยากจะพิมพ์รับทาง คอมเมนต์นะคะพี่ก็แคปแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจ
ไซส์ไม่ถึงกับไอ้นี่มากนะอันนี้ไซส์44
ไซส์สวยก็อย่างที่บอกแหละพี่ว่า36 38 40 42นะคะไซส์จะอยู่ประมาณนี้เลย ไซส์สวย
ตัวนี้ไซส์38นะคะ
เห็นไหมไซส์สวยมากค่ะไซส์สวยมาก
คืองาน deadstock นะแถบยังอยู่เลยแถบยังแปะอยู่เลยเนี่ย
ไซส์สวยไซส์งาม กระสอบนี้นะพี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวัง
ไซส์40
มาไม่บ่อยนะคะ
เข้มแคบเลยนะคะ
มาไม่บ่อย 2-3 ตู้จะมีมาสักครั้งหนึ่งนะคะ 2-3 ตู้จะมีมาสักครั้งหนึ่งแล้วเวลามาในแต่ละครั้งก็ไม่เกิน2กระสอบ1กระสอบ2กระสอบไม่เกินนี้นะคะบางทีก็เก็บไว้นานเหมือนกันกว่าจะได้ขายสักครั้งหนึ่งนะโอเนวี่ขาเดฟผ้ายืดพี่ สียืนเข้ม ขาเดฟผ้ายืด สียืนเข้มมาก นะคะรีดฟรีด้วยนะคะสอบนี้
ตัวนี้ผ้าใหม่เลยนะคะลูกเตอร์นะ
โอ้โห โคตรเข้มเลยอ่ะ เข้มจริงๆนี่ว่าเราไลฟ์กับมือถือนะเข้มขนาดนี้นะ
เข้มมาก ใช่
ถ้าไลฟ์กับกล้องนะ
กล้องเจอ
สุดๆโอ้ชอบมีปัญหามันชอบแกล้งทุกครั้งเลยอ่ะมันชอบแกล้งตลอดเลยอ่ะ
ของสวยไม่ได้ ไม่ว่าอะไรไลท์กับมือถือ
นี่ถ้าแบบไลฟ์กับกล้องนะโอ้โหเห็นแบบ
สวยมากนะ เมื่อเช้าเจองานสวยไป
เห็น
4-5 ตัวไปเลย เงียบกิ๊บ
นี่ deadstock อีกแล้วนะคะ deadstock อีกแล้วป้ายห้อยมือหนึ่งนะคะ L40 ค่ะป้ายห้อยมือหนึ่งของใหม่เลยนะทุกอย่างอยู่ครบที่เอาไปขายเป็นงานมือหนึ่งได้เลย พี่เอาไปขายเป็นงานใหม่มือหนึ่งได้เลย ที่สำคัญคือรีดฟรีด้วยสอบนี้
ตัวนี้ก็งานใหม่เลยนะคะลูกต้ออีกแล้วเหมือนตัวเมื่อกี้เลยเข้มๆเลยลูกค้าดู
โอ้เข้มจริงอ่ะเข้มมากเข้มมากนะดูดิเข้มมากเข้มไม่มีที่ติเลยอ่ะ เข้มสวยแล้วคือมีแต่สียีนเข้มกับสีดำอ่ะ โอ้ยรีวาย
ดำก็ดำเข้มๆเลยนะ
โอ้มีแต่สียีนเข้มกับสีดำอ่ะพี่รีวายนะคะรีวายตัว95 บาท รีวายที่เป็นงาน oversize นะลูกค้าขายกันเนี่ยประมาณ600-700นะคะงาน oversize มือหนึ่งของรีวายนี่ราคาแพงมากค่ะราคาแพงมาก
นี่ดู
โอ้ยทอมมี่
เข้มมาก
ทอมมี่ไฮฟิเกอร์ ทอมมี่ ดู ทอมมี่สีอย่างเข้มเลยพี่อันนี้ยังใหม่อยู่เลยดูป้ายดิ ป้ายยังไม่ผ่านน้ำเลย ป้ายแข็งมากยังใหม่อยู่เลย L40 ยาว34 เมตร in Mexico โอ้โห
เข้มมากเลยอ่ะ
เข้มมากจริงนะดูดิ
แล้วคือแบบ
ตัวนี้กางเกงใหม่อยู่เลยกางเกงใหม่อยู่เลยค่ะยังไม่ได้ใส่
จำนวนผ้านี่คุ้มมาก
ใหม่อยู่เลยพี่ใหม่มาก ใครรับได้รับเลยโอ้ย
แค่มากให้ดูด้านหลัง
กางเกงฮิปฮอปจ้าโกชี่งานฮิปฮอป งานฮิปฮอปจ้า
สวยเลย
อย่างสวยเลยนะ ไซส์ก็ดีนะคะเนี่ย L38 นะคะกระบอกเล็กนะกระบอกเล็ก L38 สีดำนะคะ
ดำไม่ให้ดำปกติดำเข้มนะ
ดำโคตรเข้มอ่ะดำโคตรเข้มเลยดำสวยมากจริง
นี่ตัวนี้ก็ 38
โอ้โห Guess ค่ะลูกค้า Guess อีกแล้วค่ะ Guess สีเข้ม เอาไปใครชอบนะคะใครชอบ
โอ้งาน deadstock เพียบเลย
โอ้ยตัวนี้อะไรอ่ะทอมมี่
deadstock ด้วยนี่
ขอดูป้ายหน่อย โอ้ทอมมี่ของใหม่เลยอ่ะโอ้โห L40 ยังสวยเลยพี่
ได้งานใหม่เยอะ
ทอมมี่นะ ป้ายห้อยนะคะนี่ป้ายอยู่นี่นะทอมมี่
นี่ให้ดูตัวนี้ดู
ลายมังกรโอ้ย เดี๋ยว โอ
สวยมากดูดิ
้ย พี่ L40 กางเกงฮิปฮอป800 กว่าบาทจ้ะตัวนี้ลูกค้าขายกัน800 900นะคะถ้ายิ่งลายเยอะๆแบบนี้ก็1,200จ้ะลูกค้าขายกันอยู่นะคะอันนี้คือเรื่องจริงค่ะเพราะว่าติดตามเพจลูกค้าอยู่หลายคนนะคะ อุ้ย จังสวยเลย L40 ด้วยอ่ะตัวเนี้ย ลายปักด้วยนะพี่ลายปักด้วยนะไม่ใช่แบบงานสกรีนอะไรอย่างนี้นะลายปักนะ ลายปักค่ะ ของเด็ดทั้งนั้นเลยอ่ะสอบเนี้ย งานเด็ดทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้
สวยเลย
ของเด็ดๆเลยอ่ะใครรับได้แจ้งนะคะใครรับได้แจ้ง นี่ให้ฟรีพี่
ตัวนี้ก็deadstock อีกแล้วนะป้ายยังห้อยอยู่เลย
โอ้โห L38 เองอ่ะ L38 เอง สวยจริงเนาะ นี่ใหญ่สุดที่เราเจอแค่42ไหมอ่ะ44นะ44นี่44นะ44 2ตัว3ตัวเองนะ ลูสเตอร์นะคะ
งานมือหนึ่งเลยแหละ
โอ้เหมือนงานมือหนึ่งเลยอะ
พอเดวี่ค่ะเนี่ยลูกค้าสีเข้มมาก
เข้มสุดๆเลยอะเข้มจริงๆนะ โอ้ยไม่มีตัวไหนเลยอะที่จะแบบ ดูดิแต่ละตัวไม่แพ้กันเลยอะ ไม่แพ้กันเลยนะแต่ละตัว
คุ้มเลยนะคุ้มเลย
จริง แต่ละตัวนี่โอ้โห เอาหยิบมาปุ๊บนะคะเอว38จ้ะเอว38ป้ายห้อยนะคะ deadstock ราคาอยู่ครบนะคะเอว38ความยาว32นะคะแถบไซส์อยู่ครบเลยพี่คือเข้มจริงๆเข้มไม่พอมือหนึ่งอีกต่างหากค่ะ สวยจริงๆนะรหัสนี้สวยจริงๆนะคะ มีแค่กระสอบเดียวขออนุญาตเคลียร์ไปเลยค่ะวันนี้รายการนี้มีแค่กระสอบเดียว
เข้มๆเลยนะ
American Eagle L38 ขาเดฟโอ้โห ใครขายงาน oversize อยู่มาพี่มาให้ไวเลยใครขายงาน oversize อยู่เนี่ย ใครขายงาน oversize อยู่พี่จ๋ามาเลยมาเลยมาให้ไวเลย ใครขายงาน oversize พี่ดูดิ งานไม่มีผิดหวังอ่ะ สวยจริงๆสวยจริงๆเลย ใครขายงาน oversize อยู่มาพี่มาโอ้โหของใหม่อีกแล้ว
โซนาม่า
พี่มีมายกมาตรงนี้ งาน deadstock นะคะลูกค้า deadstock งานแบบงานใหม่ๆอ่ะงานใหม่ๆอ่ะโอ้โหตัวนี้ผ้าเนื้อทราย ผ้าเนื้อทรายลูสเตอร์ผ้าเนื้อทรายจ้ะ
สวยมากเข้มมาก
สวยมาก
เข้มหลายตัวเลยอ่ะ
ลูสเตอร์ผ้าเนื้อทรายสวยจริงสวยจริง
แรงเลิกค่ะ
ตัวนี้ Wrangler งานวินเทจ รีวายก็ได้นะจ๊ะป้าย R นะจ๊ะ ป้าย R นะจ๊ะอย่างเข้มเลยนะ
รีวายนะป้ายอาร์นะลูกค้า
เข้มมากเลยนะ
สียังเข้ม
นี่ดูดิแต่ละตัวนะคะไม่มีตัวไหนยอมกันเลยค่ะ ความสวยคือสวยจริงๆนะคะลูกค้าสวยทุกตัวเลย สวยทุกตัว Wrangler หายไหมคะ Wrangler สวยทุกตัว งานดีไม่มีตำหนิเลยค่ะสวยมากกระสอบเบอร์หนึ่งจริงๆนะกระสอบเบอร์หนึ่งจริงๆเบอร์หนึ่งเกรดเอจริงเลย
ใหม่เข้ม
โอ้นี่แชปดูดิแชปก็สวย แชปก็สวยนะอุ้ยงานนี้พอป
ชอบได้หลายตัวเลยนะ ทรงแบบฮิปฮอปนะ
ใช้สวยใช้สวย สวยจริงอ่ะดูดิ ที่แชปตัวเมื่อกี้นะคะ คืองานแบบไม่มีตำหนิเลยอ่ะงาน 100% มากงาน 100% มาก อุ้ยอ่ะพี่หมียกมาภาพนี้ก็ได้ ดูดิพระ อ่ะ ภาพเก้าอี้ก็ได้ค่ะ ใครรับได้รับเลยพี่เหลือตัว95บาท เหลือตัว95บาท นะคะเหลือแค่ตัวละ95บาท กระสอบ100 ตัว
CK ค่ะ
แบรนด์จุกๆจริงๆค่ะใช่ แบรนด์ดีมากเลยค่ะแบรนด์ดีมาก Global น่ะ เข้มผ้ายืด นะคะเข้มผ้ายืดงานแบบใหม่มากเนี่ยพี่ดูนะที่ยกมาวางไว้ตรงเนี้ยไม่มีตัวไหนเลยที่ไม่เข้ม ไม่มีเลยค่ะเข้มทุกตัว เข้มทุกตัว เข้มสวยทุกตัว คืองานเบอร์หนึ่งจริงๆอ่ะงานเบอร์หนึ่งจริงๆอ่ะ เนี่ย ขาเดฟผ้ายืดๆอย่างเงี้ยพี่ นี่สไตล์ขาดตัวนี้สวยมากเลยอะทำสไตล์ขาดเดิมๆด้วยเลย โคตรสวยเลย โอ้โหเห็นไหมคะ ไม่มีตัวไหนเลยที่ไม่เข้มพี่หมียกขึ้นมาให้หมดเลย ไม่มีตัวไหนเลยที่ไม่เข้ม เข้มมากเข้มมาก แอลบิน แอลบิน รีดฟรีนะคะรีดฟรีกระสอบนี้รีดให้ฟรี ใครรับได้รับเลยใครรับได้รับเลยรีดฟรี แล้วงานคือสวยทุกตัว สวยตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายไม่มีผิดหวัง สวยจริงๆค่ะ สวยตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายค่ะสวยมาก เนี่ยดูความสะอาดของผ้าได้เลยพี่ดูได้เลยว่า งานมันโคตรสวยอะโคตรสวยเลยอะ โอ้โห นะแต่ละตัวเนาะ
Wrangler เข้มมาก
เข้มสวยแล้วก็สะอาดนะคะอาริโซนาค่ะ เข้มสวยสะอาด เปิดแบบไหนได้แบบนั้นพี่เปิดแบบไหนได้แบบนั้น ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบแล้วแบรนด์ก็เยอะแล้วคือกระสอบลูกนี้เรารีดให้ฟรี
Wrangler ค่ะ
ดูสิ สุดๆค่ะสุดๆค่ะ สวยมากค่ะ พูดไซส์ดีเนาะ
ใช่
ไซส์แบบว่า36 38 40เนี่ยไซส์ดีมากเลยอ่ะ ไซส์ดีมาก ไซส์สวย
สวยสีเข้ม ตรงข้างด้วยนะ
โอ้โห Carpenter อ่ะเอาไปแยกก็ได้เลยพี่ รับรองรับประกันว่า พี่ไปต่อได้สบายๆ
ตรงเป้าไม่บางนะคะเป็นงานใหม่
เนาะเพราะว่า ไม่มีเลยขายได้หมดขายได้หมดทุกตัว พี่ขายได้หมดทุกตัวเนี่ย แบรนด์เยอะ สีเข้มผ้าสะอาดงานใหม่ แล้วขออนุญาตเคลียร์นะคะเพราะว่าอันนี้มีแค่กระสอบเดียวก็เลยจำเป็นต้องขอเคลียร์ค่ะขอเคลียร์ไปเลย
แก๊ปค่ะ
ตัวนี้กางเกงใหม่ค่ะทรงช่าง ทรงช่างเกงใหม่ นะคะอ๋อตัวนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ L42 นะ Made in Morocco นะคะ ที่ดูป้ายเด็ ป้ายสวยและเข้มมากเลยอ่ะดูดิ เข้มมากค่ะเข้มสุดๆ
ภาพเข้มๆเหมือนเดิม
สวยมากอ่ะโอ้ผ้าเข้มผ้าเข้มผ้าสะอาดผ้าไม่มีผิดหวังค่ะขายได้หมด มีกระสอบเดียวเท่านั้นนะคะรายการนี้ส่วนตู้หน้าจะมาเมื่อไหร่มากี่กระสอบ เราค่อยแจ้งกันอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้ลีนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมา 1-2 สอบไม่เกินนี้ ไม่เกินนี้ 1-2 กระสอบไม่เกินนี้นะคะ รีวายจ้ะ ไม่เกินนี้ มาไม่เยอะ ของเบอร์หนึ่งอะมาน้อย
แลกเลอร์ค่ะ
เอารีวายอีกแล้วเอา อุ้ยใครได้ไปดีใจด้วย บิ๊กอีจ้า เป็นไงล่ะรีวายพรีเมียมนะคะ รีวายพรีเมียม541กระบอกเล็ก L42 แล้วเป็นบิ๊กอีด้วยนี่ นะบิ๊กอีด้วยใครได้สอบนี้ไปดีใจด้วยนะคะ ไปคัดแยกเอา นี่นะคะบิ๊กอีตัวนี้ แคปไว้ได้เลยนะลูกค้าสวยจริงๆ เจอบิ๊กอีเข้าไปโอ้
สีเข้มๆเลยนะคะ
โนติก้าจ้ะโนติก้า โนติก้า
แก๊ปค่ะ เข้มๆเลย
นู่นน่ะเขาขายไม้กวาดพอดีเลยที่เราจะซื้อไปที่นู่น
ข้างหลังมีหลายอันอยู่
ไม้กวาดอันไหน ทางมะพร้าวเหรอ อ๋อ
ข้างหลังมีหลายอันอยู่ก่อนมันถูกแกะ ต้องมือซื้อแบบ ไม้ถูอันใหญ่ๆขนาดนี้วิ่งไปวิ่งกัน
อ๋อ
นี่แดนเลสซ็อกนะคะลูกค้ารีวายนะลูกค้านี่แถบยังอยู่ครบเลยดำเข้มๆเลยค่ะ
รีวายรุ่นอะไรเนี่ยโอ้ 559
559 นี่
โอ้ยดูดิเฉลี่ยตัว95 บาท
เอาไปทำราคาได้เลย
อ่ะ รีวายใช่ไหมเราก็รีวายเหมือนกันจ้า โอ้ รีวายเหมือนกันนะ รีวายสีเข้มเลยค่ะลูกค้า
งาน deadstock ออกเยอะนะคะนี่
เข้มมาก deadstock เยอะมาก
ตัวนี้ก็งาน deadstock นะคะป้ายยังติดอยู่เลยนะ
ตัวนี้ CK ค่ะ Calvin Klein โคตรเข้ม <laughs> ไม่ใช่เข้มธรรมดานะคะโคตรเข้ม <laughs> โคตรเข้มเลย
ตัวสุดท้ายจบที่รีวาย
โอ้ยสวย
สีนะ สีเข้มๆเลย
ก็ เหลือ 9,500 นะคะลูกค้าเหลือ 9,500
ถูกมากนะคะ
ถูกมากๆค่ะ 9,500 บาท นี่นะแคปเอาไว้เลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาดูย้อนหลังนะคะ
อันนี้ใส่เลย
ใส่เลยค่ะ แคปได้เลย ใครที่มาดูย้อนหลังนะคะแคปได้เลย กระสอบต่อไปนะคะจะเปิดขาสั้นคาโก้ค่ะ ขออนุญาตเปิด oversize ก่อน เพราะลูกค้าถาม oversize ไว้เยอะแล้วของเราหมดแล้ว อันนี้เป็นอะไรเบอร์หนึ่งใช่ไหมอ่ะเอาเปิดเบอร์หนึ่งก่อนเบอร์หนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดเลย เก็บนี้ก่อน กระสอบต่อไปเปิดขาสั้น cargo oversize ค่ะรอสักครู่นะคะ เบอร์หนึ่ง ได้ไหม มาเลยยกให้ ตัวแบบไหนได้แบบนั้นนะคะลูกค้าได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบทำไมตอนเป็นกระสอบมันเล็กนิดเดียววะ
ใช่ แล้วมันลอยตัวไปใหญ่อ่ะ
น่าเด็ แล้วพอนี้ทำไมมันใหญ่อย่างงี้วะ เอาเรียกคนมาช่วย
ข้างหลังก็หมดเลยมั้ง
เรียกมาช่วยคนหนึ่ง วิ่งเก่งจังเลย วิ่งเก่งจังเลย
เข้าได้ไหมคะ ออกมาลูก
อ่ะ
ขอบคุณครับคุณเก่ง
ต่อไปนะคะขาสั้นคาโก้